ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go let's go let's go ลุยรู้โรย
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับลุยไม่รู้โรย Super Active นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเช้าๆแบบนี้นะครับและทุกครั้งนะครับเราก็จะมีคนที่มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรร่วมกับผมนะครับนั่นก็คือพิธีกรจากทางบ้านนั่นเองนะครับและสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของป้าตุ่มอรไทยทองโอมหงเหินนะครับสวัสดีครับป้าตุ่มครับ
สวัสดีค่ะคุณประสาน
สวัสดีครับแม่เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ก็เป็นปกติค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่เป็นดาราแล้วเคยมาอยู่หน้ากล้องอย่างนี้เนาะ
<laughs> อ่านะครับ
มันก็เป็นธรรมดาแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะคุณประสาน
ครับแล้ว อ่าครับแล้วตอนนั้นป้าตุ่มยังไงครับถึงมาสมัครได้เห็นเห็นลุยไม่รู้โรยนี่เขาไปประกาศรับสมัครได้ยังไงบ้าง
เพราะเป็นคนนอนดึกอะทำงาน
อืม
ต้องเปิดทีวีเป็นเพื่อน
อ่าครับ
และปกติจะจะดูไทยพีบีเอสเนี่ยค่ะ วินาทีแรกที่เห็นคุณประสานเสียงคุณประสานประกาศใช่ไหม
ครับ
น่าสนใจ
อ่า
<laughs> น่าสนใจนะ
เห็นเขาประกาศรับสมัครปุ๊บตัดสินใจเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็ก็ฟังเฉยๆ แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันมีไฟเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อครับครับ
<laughs> มันมีความรู้สึกว่าอยากจะสมัครดู
อืมอืมอ่า
พอดีไปเดินตรงเขื่อนนึกได้พอดีเอ๊ะวิวตรงนี้สวยวินช่วยถ่ายให้แม่หน่อยสิ
ครับ อืมอืม ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาอ่าครับ
ใช่ก็ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมา สวัสดีค่ะ ป้าชื่ออรไทยทองโอมนะคะ อายุ หกสิบสาม ปี จบแค่ป สี่ พอจะมาเป็นพิธีกรลุยไม่รู้โรยคู่กับคุณได้ไหมคะ
ครับแล้ววันนี้พอวันนี้นี่พอได้รับคัดเลือกได้ได้ได้ออกมามาออกทีวีจริงๆได้มาทำหน้าที่จริงๆเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ ภูมิใจค่ะ
ครับอืม
แล้วเหมือนได้คุยเห็นลูกหลานอะ
ครับ
เพราะว่าเห็นช่างกล้องเห็นอะไรนี่ก็คือเป็นรุ่นลูกๆแล้วเออเป็นลูกหลานความอบอุ่นนะคะ
อ่าทีมงานของเรา ครับ ครับและทุกๆสัปดาห์นะครับก็จะมีพิธีกรรับเชิญจากทางบ้านที่เราคัดเลือกมาแหละครับเหมือนกับป้าตุ่มนี่แหละครับมาทำหน้าที่ตรงนี้ในทุกสัปดาห์นะครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงสูงวัยไอดอลนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับป้าตุ่มนี้ได้ไปไปจังหวัดเชียงใหม่บ้างไหมครับ
ไปค่ะ
ครับไปบ่อยไหมครับ
ไปครั้งหนึ่งตรงที่ลูกชายคนโตเข้าไปได้แต่งงานที่คนลำปาง
อ๋อ
มีสะใภ้คนลำปาง
อ๋อเหรอครับมีสไปเป็น
ช่วงช่วงไปแต่งงานลูกชายก็เลยได้
ได้ขึ้นทางเหนือบ้างนะครับ
ค่ะได้ขึ้นดอยสุเทพด้วยค่ะ
อ่าครับที่ทางเหนือนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าที่นั่นจะมี
ค่ะ
ชาติพันธุ์หลากหลายมากวันนี้เราจะไปรู้จักกับคนไทยลื้อหรือว่าคนไตลื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยที่นั่นนะครับมีอดีตข้าราชการ
ค่ะ
ครูท่านหนึ่งนะครับอายุ
ค่ะ
ห้าสิบเก้า ปีแล้วครับชื่อคุณแม่ปุกพรรษาบัวมะลินะครับเป็นชาวไตลื้อหรือว่าชาวไทยลื้อนี่แหละครับที่มีความคิดที่อยากจะรักษาภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวไตลื้อหรือไทยลื้อไว้ไม่ให้สูญหายนะครับแม่ปุกนี่ก็เลยตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไตลื้อขึ้นมานะครับชื่อว่าศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไตลื้อบ้านใบบุญนะครับโดยที่ใช้เงินตัวเองทั้งหมดเลยนะครับแม่ตุ่มงั้นเดี๋ยวเราลองไปชมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อยู่ดีกินหวาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลือบ้านใบบุญเจ้า ในชุมชนไตลือเมืองลงเนื้อเจ้า
แล้วมีเล็บเหมือน
ชุมชนนี้นะคะเป็นชุมชนไตลื้อนะคะ ชื่อว่าชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนือนะคะ ที่ชื่อว่าชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนือก็เพราะว่า ในอดีตนะคะบรรพบุรุษของเรานะคะ ได้พากันอพยพมาจาก สิบสอง ปันนานะคะ ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ไตลื้อค่ะ ก็คำว่าชาติพันธุ์ไตลื้อเนี่ยเป็นชาติพันธุ์หนึ่งนะคะในล้านนาที่อพยพมาจาก สิบสอง ปันนานั่นเอง อพยพมาหลายปีแล้วตั้งแต่เมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ได้หกร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้ามาที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อบ้านใบบุญนี้แล้ว เราก็จะมาต้อนรับที่นี่นะคะ ด้วยกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมรับต้อนย้อนวิถีนะคะ ในสลุงนะคะ ก็จะมีน้ำขมิ้นส้มปล่อยนะคะ ซึ่งจะมีคนไตลื้อมายืนรอต้อนรับ แล้วก็ พรมน้ำขมิ้นส้มปล่อย แล้วก็ทักทายด้วยคำว่าอยู่ดีกินหวานค่ะ ในวันนี้นะคะป้าปุกจะพาไปดูกิจกรรมกาดมั่วครัวลื้อนะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมการรับประทานอาหารกลางวันนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้โซะบะก๋วยเตดโซะบะก๋วยเตดก็คือตำมะละกอนั่นเองตำมะละกอของคนไตลื้อนะคะ จะใส่ขิงค่ะ นี่นะคะ จะใส่ขิงถั่วลิสงคั่วน้ำอ้อยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ปลาร้านะคะ ตอนนี้เราจะมาดูฐานนี้นะคะ ฐานนี้คือข้าวจี่นะเจ้า จริงๆแล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็จะเป็นข้าวจี่บ่ายน้ำพริกตาแดง แต่วันนี้เป็นเด็กอนุบาลเราเป็นข้าวจี่ชุบไข่นะคะ ส่วนอันนี้นะเจ้าเป็นไข่ปาล์ม ไข่ปาล์มก็คือทำทุกอย่างเหมือนไข่เจียวเลยนะเจ้า แต่ไม่ใช้ทอดในกระทะ แต่จะทำควักใบตองแล้วเอามาย่างไฟนะเจ้า ค่ะ อันนี้จั่วแรกนะคะ จะเป็นเรือนนอนค่ะ ข้ามธรณีประตูมาจะเห็นมุ้งสีขาว แล้วก็ข้างมุ้งสีขาวก็จะมีมุ้งสีดำนะคะ แล้วที่นี่ก็จะแสดงให้ทุกท่านเห็นว่าในเรือนนอนของคนไตลื้อจะมีเพียงห้องเดียวนะคะ ไม่ว่าจะอยู่กันกี่ครอบครัวหลายครอบครัวก็จะมีห้องนอนห้องเดียว แล้วทีนี้ถ้าแยกครอบครัวก็จะเป็นมุ้งนี่ค่ะ มุ้งสีดำสำหรับผู้ที่แต่งงานแล้วนะคะ มองยังไงก็ไม่เห็นนะคะ ส่วนมุ้งสีขาวไม่ต้องส่องก็จะเห็นนะคะ มองทะลุปลุโปร่งนะคะ มุ้งสีขาวนี้เอาไว้ให้คนที่ยังไม่ได้แต่งงานนอนนั่นก็คือลูกสาวหรือว่าหลานนะคะ นอนมุ้งสีขาวนี้ค่ะ ค่ะ จากเรือนนอนนะคะจะมีประตูนี่นะคะ ทะลุเข้าหาเรือนไฟค่ะ
ไปที่นี่แล้วนะครับป้าตุ่มต้องบอกว่าได้ครบจบในที่เดียวนะครับสามารถได้เห็นวิถีวัฒนธรรมของชาวไตลื้อหรือว่าชาวไทยลื้อครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับป้าตุ่มเรื่องของอาหารการกินหรือแม้กระทั่งเรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับดูแล้วน่าสนใจไหมครับไปเชียงใหม่อยากน่าแวะไปเที่ยวไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ น่าแวะไปเที่ยวค่ะ
ฮะ
ถือว่าเขาได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นความภูมิใจของเขาด้วยนะ
ครับครับ
เพราะว่าใครที่ทำอะไรที่รักจะทำอะไรสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ย
อืมอืม
มันประทับใจของเขาแล้วมันเป็นความสุขของเขา
ใช่ใช่ครับเขาบอกว่าถ้าไปที่นั่นนี่ยังมีอีกหลายๆเรื่องราวให้เราได้รู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรายังไม่รู้เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะ
บั่นทอนจิตใจนะคะ ถึงกับน้ำตาร่วงเลยเนี่ย ก็คือเราได้ยินมานะคะ เสียงเข้าหูมาว่าการที่เราทำอย่างนี้ เราเอาวัฒนธรรมมาหากิน เราก็มาสะท้อนใจว่า เอ๊ะ ที่เราทำเนี่ย เราฟื้นฟูวัฒนธรรม เราอนุรักษ์วัฒนธรรม เราสืบสานวัฒนธรรม แล้วทำไมเราไม่มีเงิน ไม่มีทองเหรอ เราไม่มีทางไปเหรอ อย่างเงี้ย ต้องต้องไปขุดเอาวัฒนธรรมไตลื้อเนี่ย เพื่อมาเป็นสื่อในการเอาเอาเงินมาเลี้ยงชีพตนเองอย่างเงี้ยค่ะ
ปลาอยู่ในนี้นะ
เราก็มาคิดนะคะด้วยเหตุด้วยผล เรารู้ว่าเราทำอะไรสิ่งที่เขามานั้นอ่ะเหมือนเป็นมารเป็นอุปสรรคอะไรอ่ะเราก็ฝ่าฟันตรงนั้นไปให้ได้เนี่ยค่ะ
มีความภาคภูมิใจนะเจ้าที่ว่าได้พบปะผู้คนนะเจ้าได้นำเสนอของกินของบ้านเฮาเนี่ยค่ะคือกับคนอื่นที่เปิ้นเข้ามาชุมชนเฮาเจ้า
คือมันเหมือนเราทำงานอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือมันเหมือนคนละโลกอะซึ่งเราเป็นไทลื้อจริงๆ แต่เราเราบ่ฮู้หยังเลยอะเหมือนมาเรียนรู้ใหม่อะมาเรียนรู้ใหม่ พออยู่ไปอยู่ไป มันมันมันซึมซาบเข้าไปเองอะมันเหมือนมีความสุขอย่างหนึ่งยิ่งกว่าการทำงานออฟฟิศอะ
พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยอ่ะพยายามสื่อวิถีชีวิตพยายามแสดงอะไรออกมาแต่แม่เนี่ยกลับมองเห็นเป็นว่า อุ๊ยทำในเรื่องสิ่งที่ล้าสมัยทำในสิ่งที่มันเป็นแบบโบราณโบราณอายเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเรามามารู้มาอะไรเนี่ยเราเลยเกิดความเสียดายเสียใจนะคะแล้วก็เลยด้วยความเสียดายและเสียใจเนี่ยค่ะก็เลยขอแก้ไขขอทดแทนขอกู้คืนกลับมาก็เลยทำศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมา
ผมว่าถ้าเป็นผู้สูงวัยนะครับป้าตุ่มได้ไปที่นี่น่าจะชอบนะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าผู้สูงวัยเวลาได้ไปเที่ยวนี่จะไม่ใช่แค่ไปเซลฟี่ถ่ายรูปอย่างเดียวเขาชอบเขาชอบเรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือจะได้รู้ว่า เอ๊ะ อย่าง อย่าง อย่างเราอยู่ทางภาคอีสาน
อืม
เราก็มีรากเหง้าของเรา
ครับ
เขาอยู่ทางเหนือก็เป็นมีรากเหง้าของเขา
อ่า
แต่ยังไงก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผมว่าไปเที่ยวที่นี่ดีอย่างคือทำให้เราเห็นว่าเออจริงๆคนไทยนี่ไม่ได้มีแค่คนไทยจีน
ค่ะ ค่ะ
อินเดียอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเห็นว่าเออยังมีชาติพันธุ์ที่หลากหลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ มีหลากหลายมาก
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถแวะเวียนไปเที่ยวได้นะครับที่ศูนย์เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภูมิปัญญาไทยไตลื้อนะครับบ้านใบบุญอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าถึงช่วงสูงวัยไปให้สุดนะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พิธีกรที่มาทำหน้าที่ร่วมกับผมนี่จะทำหน้าที่พาเราไปเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทุกๆสัปดาห์ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่อยากจะส่งเสริมให้คุณผู้ชมนี่ถ้าเป็นผู้สูงวัยแล้วก็หาที่เที่ยวใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าไม่ใช่เป็นผู้สูงวัยเป็นคนในครอบครัวก็อยากจะชักชวนคุณพ่อคุณแม่นี่ไปเที่ยวได้นะครับอ้าวแล้วสัปดาห์นี้ป้าตุ่มจะพาเราไปเที่ยวไหนครับ
ค่ะ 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 จะพาไปเที่ยวทะเลกรุงเทพค่ะที่บางขุนเทียนค่ะ
โอ้โหลงไปถึงนี่ก็เห็นอาหารทะเลสดๆเต็มเลยนะครับ
ใช่ค่ะมีของอาหารทะเลสดๆเขาเอามาบริการ
อืม ครับนี่มีทั้งกุ้งหอย
ใช่ค่ะ
ปูปลานะครับ
มีหอยนางรม
สามารถที่จะช้อปปิ้งได้ก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แต่ส่วนใหญ่คนจะเข้าไปข้างในก่อนเพราะว่าถ้าเราซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมัน
ครับ ต้องถือของเข้าไป
เขาก็จะเข้าไปเที่ยวกันข้างในก่อนแล้วก็ค่อยออกมาช้อปปิ้ง
แล้วก็ออกมาช้อปปิ้งข้างนอกอ๋อครับอืม อ่าอย่างภาพที่เราเห็นนี่ก็คือเราจะเดินตามทางเข้าไปเป็นสะพานใช่ไหมครับป้าตุ่ม
ค่ะ ค่ะเป็นสะพานรักทะเลอะค่ะ
ครับอ่ะ
ชื่อเขารักแต่รักแบบอนุรักษ์นะคะ
อ๋อมีสบฤาษีกรัน
ไม่ไม่ใช่แบบรัก ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าครับชื่อสะพานรักทะเลบางขุนเทียนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเขามีจักรยานให้เช่าค่ะ
ครับ อ๋อนี่ป้าตุ่มก็ไปเช่าจักรยานที่นั่น
ใช่ค่ะแต่
อ๋อปั่นไหวเหรอครับเนี่ย
ไหวค่ะ <laughs> ไหวค่ะเพราะว่าเราปัจจุบันปั่นจักรยานทุกวันอยู่แล้วค่ะอยู่ที่บ้าน
<laughs> ฮะ อ๋อครับเราก็สามารถปั่นจักรยานที่เข้าไปตามเส้นทางตรงนี้
ใช่ค่ะแต่แต่แต่จะถ้าสำหรับคนที่เขามีจักรยานอยู่แล้วเขาเป็นจักรยานแบบนักปั่นอะไรเขาก็เอาไปกันค่ะ
ครับ ครับ อ๋อปั่นเข้าไปนี่เราจะเห็นนะสองข้างทางนี่ก็เป็นเป็นป่าชายเลนใช่ไหมครับป้าตุ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นป่าชายเลนมีอุโมงค์ของ
ครับ
ต้นต้นป่าโกงกางเนาะ
อ๋อครับ
เออใช่
เป็นแบบอุโมงค์ต้นไม้ปั่นจักรยานเข้าไปก็สามารถแวะผ่านแล้วก็ชมวิวธรรมชาติไปได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับเส้นทางนี้ยาวเท่าไหร่ครับป้าตุ่ม
สี่กิโลค่ะ
สี่กิโลหวั่นได้ไหวไหมครับสี่กิโลนี่สำหรับคนปั่นจักรยาน
ค่ะ ไปกลับแปดกิโลค่ะ ไหวค่ะใกล้จิ๊บจิ๊บ
<laughs> สบายมากเลยนะครับอืมถึงจุดนี้ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับที่เราไปจอดรถจักรยานนี่แหละครับ
อ๋อเป็นศูนย์เรียนรู้อะค่ะ
ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเขาก็จะเอาไม้ไผ่เป็นลำๆเลยอะค่ะคุณประสาน
อืมอืมครับ
เอาไปทำเป็นทางเดินเพื่อให้เราเข้าไปสัมผัสกับธรรมชาติของป่าโกงกางซึ่งแล้วเพิ่งไปเห็นต้นโกงกางใกล้ชิดมากเลย
อืม อ๋อฮะฮะ
แล้วรู้เลยว่าธรรมชาติเนี่ยเขาจัดสรรมาจริงๆ
อืม
เพราะว่าเขาจะต้องอยู่กับน้ำทะเลอยู่กับชายเลนให้ได้เขาเลยมีรากยาวมาก
ครับ อ๋อครับครับ
รากแบบว่ามันจะโยงเป็นเป็นยึดอะ
ฮะฮะ
ยึดต้นต้นไม่ใหญ่นะคะแต่รากเขาจะกว้างมากเพื่อเพื่อยึดประสานกันเพื่อให้ให้ให้อยู่พอเดินเข้าไปเนี่ยจะเดินวนรอบออกมาก็คือดีอะค่ะถ้าสำหรับคนที่
ครับ อืมอืม ใช่
ที่อยู่ในกรุงเทพที่จะไปหาธรรมชาติไกลๆมันไกลอะถ้ามาตรงเนี้ยเหมาะสมมากที่สุดอากาศก็ดีมากนะคะ
อืม อ๋อครับ
ระหว่างข้างทางนะคะคุณประสาน เขาจะปลูกต้นโกงกางซึ่งสองข้างทางเขาปลูกเสริมขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
อืมอืม อ่าครับ
ก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วไม้ไผ่อะเขาเอาไปทำอะไร
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอาไม้ไผ่เนี่ยเพื่อมาประคองต้นโกงกางให้ให้อยู่
อ๋อครับ
คู่กันเลยเขาก็ไม่ถอดออกนะคะถึงต้นต้นไม้จะจับดินแล้วก็ยังอยู่อย่างนั้น
ครับ อืมอืมอืม อ๋อครับ
แล้วก็คือตอนนี้เขากำลังปลูกคือทำกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ต้นเล็กๆเนี่ยนะคะ คือตอนที่เราไปดูเนี่ยภาพที่เราถ่ายกันไปที่เราไปเห็นเนี่ยนะ
อืมอืม ครับ
ถ้าอีกสักหน่อยพอเขาโตขึ้นมาก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งเลยนะ
อาใช่ครับ
ก็จะเป็นขึ้นรกครึ้มและเป็นทำให้
กลายเป็นป่าขึ้นมา
ใช่เป็นป่าขึ้นมาอีก
อืมอืมถ้าเราอายุยืนยืนสักร้อยปีเดี๋ยวเราแวะไปดูใหม่
ใช่ค่ะคุณประสานแล้วไปด้วยกันค่ะร้อยปี
<laughs> นะครับ <laughs> ครับ
พอเราปั่นเข้าไปเนี่ย มันจะมีเป็นเป็นทางยื่นเข้าไปถึงไม่มีชายหาดนะคะเป็นทางยื่นเข้าไปถึงทะเลตรงนั้นแล้วก็จะมีเขื่อน
ครับ นี่มาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าได้เราได้มาเจอทะเลกรุงเทพจริงๆแล้วใช่ไหมครับอ่ามีป้ายติดอยู่ด้วยนะว่าทะเลกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีป้ายติดอยู่อยู่ในทะเลเลยค่ะ
ครับ อ่าแล้วนี่เราปั่นจักรยานเสร็จเราไปไหนต่อครับป้าตุ่ม
อ๋อก็ไป เข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ
ครับ
ศูนย์เอ่อเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะเป็นของบางขุนเทียนเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเพราะเขาบอกแต่ก่อนบางขุนเทียนนี่เขาเป็นบางขุนเกวียนต่อมาก็เลยเพี้ยน
ครับ ครับกลายมาเป็นบางขุนเทียนโอ้มาไกลเหมือนกันนะ
เพี้ยนมาเป็นบางขุนเทียน <laughs> ค่ะมาไกลเหมือนกันค่ะ
ครับ ในพิพิธภัณฑ์นี่มีอะไรบ้างครับ
แต่ก่อนน่ะแถวบางขุนเทียนนี่จะมีวาฬมีมีโลมาเคยเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ทะเล
อืม ครับอืม
ที่นี่จะบอกเรื่องอาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตวิถีชุมชนของคนที่นี่นะคะ ก็อยากให้มาเรียนรู้กันนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็คือ คนสมัยใหม่ไม่รู้ ถ้าเกิดเป็นผู้สูงวัยนะคะ ที่นี่สะดวกสบายสำหรับผู้สูงวัยมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องขึ้นกระไดไม่ต้องอะไรเลย ก็คือขอเชิญชวนมาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ในสมัยก่อนนะคะ
เอาละครับหลังจากปั่นจักรยานเสร็จเที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วอ่ะก็ได้เวลาชิลๆแล้วอันนี้ไปกินอาหารกันที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ กินอาหารเป็นร้านซีฟู้ดอะค่ะอาหารทะเล
ครับ บรรยากาศดีนะครับอันนี้
ค่ะบรรยากาศดีค่ะ
อืม
เขาจะมีตะข่ายให้เข้าไปนอนรอ
อ๋อครับ
<laughs> นอนรอกินด้วย
ที่เดี๋ยวนี้เขานิยมทำเป็นแบบเตียงตะข่ายยื่นออกไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตอนที่แรกป้าไม่รู้นะคะป้าคิดว่าสำหรับคนกินแล้วเซลงไปตกน้ำ พอดีถามเขาบอกตรงนั้นไปนอนได้
อ๋อ สามารถลงไปนั่งตัก
เอาไปนั่งไปนั่ง
ลงไปนั่งได้นะครับ นะฮะ
ไปนั่งเล่นได้ค่ะ
ครับอ่าวันนั้นกินอะไรบ้างครับป้าตุ่มแนะนำหน่อยครับ
อ๋อวันนั้นคือเมนูแรกก็เป็นกรรเชียงปูอะค่ะคุณประสาน
อ่า ครับแกะมาเรียบร้อยนะครับ
น้ำจิ้ม ค่ะน้ำจิ้มโครสแซ่บมากเลยค่ะ
อ่าครับ
ค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น กุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
ค่ะ
อืม
กุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็สดด้วยค่ะคุณประสาน
ฮะ ครับ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นต้มยำไข่ปลาช่อนต่อมาก็จะเป็นยำหอยใหญ่ไข่แดง
อ่าครับ
ซึ่งเป็นหอยซึ่งเป็นหอยนางรมซึ่งเขาเสิร์ฟมาทั้งทั้ง
สดๆเลยนะครับอืมโอ้นี่มีโปะด้วยไข่ไข่แดงสีส้มไว้บนนั้นเลยนะครับอืม
ค่าสดๆทั้งทั้ง ไข่แดงอะค่ะ ค่ะถ้าเราจะให้รสชาติเพิ่มขึ้นเราก็บีบมะนาวลงไป
โอ้โห
ค่ะโหสำหรับรสแซ่บอะค่ะรสจัดใครที่ที่ดูเอาเงี้ยใครที่ดูภาพอะนะคะรับรองต้องไปต้องสักครั้งหนึ่งต้องได้ไป
โอ้โห ครับ ฮะฮะ โหนี่ฟังแล้วผมน้ำ
ชิมกันแน่นอน
ฟังนี่น้ำลายสอเห็นยิ่งเห็นยิ่งน้ำลายสอเลยนะครับอืมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเออคือใครมีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายซึ่งไป รับบรรยากาศซึ่งบางขุนเทียนเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นทะเลกรุงเทพที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ได้ลิ้มรสอาหารทะเลสดๆใหม่ๆค่ะแวะไปได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แวะไปได้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาละครับเข้าสู่ช่วงห้องเรียนสูงวัยนะครับสัปดาห์นี้น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือการแปลงโฉมไม้แขวนเสื้อเก่าๆนี่แหละครับให้คืนชีพสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าน่าจะเหมาะกับป้าตุ่มนะเพราะว่าวิธีการทำนี่เขาจะต้องมีอาศัยการใช้ผ้านี่มาพันที่ไม้แขวนเสื้อซึ่งตรงกับอาชีพของป้าตุ่มป้าตุ่มนี่ก็คือว่าอาชีพคือทำฮูลาฮูปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ซึ่งซึ่งจะต้องประดิษฐ์ประดอยเอาผ้าแต่ละเส้นเนี่ยมาพัน
ครับ
รอบรอบไป
อ่าครับ
เช่นแบบนี้เหมือนกันค่ะเขาก็ต้องมีใจ
ครับ
มีสมาธิ
ใช่ใช่
ทำแล้วก็มีความสุขแล้วเขาก็ได้ลดโลกร้อนซึ่งไม่เพิ่มขยะด้วยค่ะคุณประสาน
อ๋อใช่เป็นการ ใช่ครับเพราะว่าไม้แขวนเสื้อเก่าถ้าเราหักถ้าเราไม่ไปทำอะไรเดี๋ยวเราก็ต้องทิ้งนะครับนี่เขาเอากลับมาใช้ใหม่ได้
ค่ะ ใช่ทิ้งค่ะ ใช่เอามากลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะลองติดตามดูค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนไม้แขวนผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือเก่าแล้วนะคะ มาทำให้สวยงามขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการลดขยะนะคะ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองในการซื้อไม้แขวนเสื้อใหม่ด้วย ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างไปชมเลยค่ะ เริ่มจากไม้แขวนผ้านะคะที่เราไม่ใช้แล้ว ถ้ามันมีพลาสติกที่หุ้มอยู่หลุดออกไปก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมเศษผ้าที่เรามีอยู่จากเสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ใส่แล้วเหมือนกันก็ได้นะคะ ตัดออกมาให้เป็นชิ้นๆผืนๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะเราจะเริ่มใช้ผ้าพันไปที่ไม้แขวนผ้านะคะที่เราเตรียมเอาไว้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะโดยใช้ผ้าค่ะพันไปตรงด้านบนนะคะคอของตัวไม้แขวนผ้าเลย แล้วก็พันไปเรื่อยๆค่ะระหว่างที่พันไปพอเราพันไปสักทบ สองทบนะคะเราก็แต้มกาวอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความแข็งแรงของไม้ค่ะ พอเราพันเข้ามาใกล้ๆส่วนที่จะต้องโค้งขึ้นไปเป็นตัวขอ สำหรับเกี่ยวราวตากผ้านะคะพันจบเข้ามาให้ปิดตัว ของไม้แขวนผ้าก่อนทีนี้เราก็จะได้สองฝั่งปิดกันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะรวมสองฝั่งเข้าหากัน เสร็จแล้วก็พันขึ้นมาด้านบนต่อได้เลยค่ะ เราตัดออกมานะคะประมาณสักหนึ่งคืบเสร็จแล้วค่ะเราจะใช้วิธีการพับเข้ามา เสร็จแล้วพับด้านหลังนะคะ ให้เป็นมุมสามเหลี่ยม และพัน เราก็จะได้เป็นโบลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาโบตัวนี้ค่ะทาบไปที่คอของไม้แขวนเสื้อ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้เราก็จะได้ไม้แขวนผ้าสวยๆแบบนี้แล้วแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะการใช้ผ้าพันไปที่ไม้แขวนผ้าแบบนี้นะคะมันจะช่วยทำให้เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อคอกว้างเสื้อสายเดี่ยวเสื้อกล้ามพวกนี้นะคะหลุดยากขึ้นด้วยนะคะจะไม่ร่วงหล่นลงมาตอนที่เราแขวนไปค่ะก็เชิญชวนเลยนะคะว่างๆก็สามารถไปที่ตู้เสื้อผ้าไปหาไม้แขวนผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วนะคะมาทำกันให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันได้เลยค่ะ
เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือลุยไม่รู้โรย Super Active นะครับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ตอนตีห้าครึ่งนี่แหละครับ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการไม่ทันก็ดูรายการย้อนหลังได้ป้าตุ่มใช้วิธีการดูรายการย้อนหลังได้ป่ะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าถ้าดูย้อนหลังเราจะดูเข้าไปตรง Facebook อะค่ะ
ครับ
แล้วกดตรงที่เป็นเป็นลูกโลกอะค่ะเข้าไปนั้นจะดูได้ได้ทุกทุกตอนที่ของลุยไม่รู้โรยออกเลยค่ะ
อ่าอ่า อ่า อ๋อครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ถนัดนะครับใครอยากจะชมผ่าน
ค่ะ
Facebook ก็ได้หรือว่าจะดูผ่าน
ค่ะ
YouTube ก็ได้นะครับวันนี้ผมกับป้าตุ่มลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go.